เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มันนานแล้ว ฉันมันเป็นคนแบบนี้ เท่าที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะตัวฉันมันโง่เกินไป เจ็บแค่ไหน งมงายกับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย
สวัสดีค้รับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าเพลงนี้เนี่ยใครจะร้องนะครับ
เอาแกเอาแกเอาแก
ก็ไม่ไพเราะแล้วก็กินใจได้เท่ากับเพลงของที่พี่กันร้องเลยล่ะครับพี่กันครับ
ก็เพลงของเขา
คือผมไม่รู้ว่าผมจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับในสิ่งที่คุณพูดออกมา
ทุกคนดูสายตาของผมนะครับสายตาของผมเป็นสายตาที่อ่อนโยนและไม่เคยโกหก
ครับ
อ๋อ
ใคร
พี่ว่าควรไปเล่นละคร ไม่ควรพิธีกรนะไม่ควรจริง
ไม่ละครก็ไม่ควรเล่น
<laughs> โอเคอ่ะก็สุดท้ายนะฮะแน่นอนว่าน้องกันได้ทำตามสัญญาเพราะว่าที่แล้วเรา
ครับ
ครับผม
มาพูดคุยกันเนาะนะฮะ
ผมกลัวเขาร้องไห้มากเลย
คือผมไม่กล้าเล่นอะไรเลยเพราะว่าผมทำอะไรก็ดูผิดในสายตาของพี่กันไปหมดเลยครับ
ผมกลัวเขาร้องไห้มากเลย พูดเล่น
อืม
ถ้าพูดแบบนี้อีกประโยคเดียวนะ ฟันจะไปอยู่ที่นู่น
โอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงผลงานกันก่อนดีกว่านะครับตามที่กันเนี่ย โหดไปป่ะบางทีเนี่ย
เออ
คือเพลงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่ามีเครื่องดนตรีน้อยชิ้น
ครับผม ครับ
อืม
ครับผม
บวกกับเสียงร้องอันไพเราะของกันก็ได้ความรู้สึกที่ฟังแล้วก็ดูอบอุ่น
ครับ
ดูเหงาๆแบบนี้นะครับ
ใช่
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นเครื่องดนตรีน้อยชิ้นนะครับ
ชิ้นเดียวครับไม่ใช่ครับว่าน้อยชิ้น
ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวนี่เขาเรียกว่าน้อยชิ้นป่ะครับ
ไม่ คือน้อยชิ้นคือ2ชิ้น3ชิ้น
อ๋อครับ
คือถ้าเกิดว่ามีชิ้นเดียวคือชิ้นเดียว
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
นะครับผมก็คือ
ทำไมต้องเถียงอ่ะทำไมต้องเถียงเราอ่ะ
ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้ฟังไกด์มาก่อน
ครับ
ไกด์จากพี่ติ๊กโปรดิวเซอร์นะครับผมแล้ว
ครับ
อืม
ก็เป็นเพลงที่พี่ติ๊กเนี่ยเล่นทำไกด์มาจาก iPhone อัดจาก iPhone มาแล้วก็แบบว่าเล่นกีตาร์ตัวเดียวมา
อา ครับผม
ครับผม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ได้ฟังไกด์ปุ๊บเนี่ยชอบเลย
ก็คือในรูปแบบที่เขาทำมาณตอนนั้น
ใช่ครับ
เราไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มดนตรีไม่มีเลย
คือตอนแรกมีความคิดครับว่าเฮ้ยไอการเป็นซิงเกิลเนี่ยดนตรีชิ้นเดียวเอาอยู่ไหม
ฮะ
ครับผม
อืม
แต่พอฟังเนื้อฟังทำนองปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันเอาอยู่นะครับมันเอาอยู่ในเรื่องของ
อืม
ครับ
ความหมายของเพลงแล้วก็
ครับ
เมโลดี้ที่คนจำได้ง่ายนะครับ
ครับผม
เออ
ก็เลยคิดว่ากีตาร์ชิ้นเดียวเนี่ยอยู่แล้วแล้วก็เท่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับกลับไปอยู่ในยุคหนึ่งเหมือนกันนะ
นะครับผม ใช่ครับ
ครับ
ในยุคหนึ่งเหมือนกัน
มันจะมีเพลง ในสมัยเก่าๆที่เราได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงของคนที่แบบมันคือตำนาน
อืม เออ
นะครับฟังแล้ว
ครับ
ใช่
ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงอมตะ
แล้วมีความรู้สึกเราจะเคยได้ยินเสมอๆบอกว่าการที่แบบมีดนตรีน้อยแล้วก็กับเสียงร้องเนี่ย
ครับ
ครับ
มันเป็นการที่บ่งบอกว่า ความคุณภาพเรื่องของเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับคือเรา
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
ต้องเน้นในเรื่องของการสื่อสารในการ
ครับ
ครับ
อัดเพลงเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาในการอัดนานมากก็
ครับผม
ครับ
คือต้องเน้นในเรื่องของอารมณ์ที่มันออกมาให้คนฟังเนี่ยเข้าใจทุกคำว่าสิ่งที่เราร้องไปคืออะไร
อืม อืม
ครับผม
นะครับ
สิ่งที่เรากำลังสื่อว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เราอยากจะให้ใครใช่ไหมเอางี้ถ้าเกิดว่าพี่สมมุติว่าเพลงนี้กันร้องออกมาแล้วนะครับถ้าจะยกให้สักคนหนึ่งที่เราจะมอบเพลงนี้ให้กันคิดว่าในชีวิตเราเนี่ยเอาคนใกล้ตัวนะเราอยากจะให้ใครมากที่สุดเพลงนี้
ใช่ ครับ คนใกล้ตัวเราอะครับ
อืม
อืม
จริงๆแฟนคลับให้ได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวนะข้างล่างเนี่ยรอฟังคำนี้อยู่แล้วล่ะ ฉันต้องฉัน
คือเอาง่ายๆอ่ะผมเป็นคนที่คิด
แฟนคลับให้ได้ พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกแล้ว
คือผมแค่คุณเริ่มประโยชน์มาคือเอาง่ายๆเนี่ยนะครับ
เอาง่ายๆ
ผมก็ไม่สามารถเชื่อคุณได้แล้วครับ
พี่ๆครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเล่นตรงนู้นรอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็
เฮ้ยโตนไม่เอา อย่าน้อยใจนี่ถ้ามันอยู่ข้างหลังมันจะเห็นในกล้องพี่ว่าด้านนอกดีกว่า
ไม่คือผมพูดจากใจจริงๆคือเครื่องดนตรีน้อยชิ้นเนี่ยแต่
ล้อเล่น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  ยังไม่จบอีกเหรอ
เครื่องดนตรีชิ้นเดียวอ่ะ
ชิ้นเดียว
ดูมันเป็นถาม
เป็นเสียงร้องของกันน่ะจะกี่ชิ้นก็โอเคหมดใช่ไหมครับทุกคนครับ เพราะเรารักใครเพราะเรารักใครเพราะเรารักใคร
อีกอาชีพหนึ่งที่เหมาะกับน้องมากที่สุด
ครับ
พี่ว่าไปเป็นคนนำเชียร์บอล
ก็ดูผมเห็นแล้ว
ครับเห็นแวว
นี่ผมเห็นบางอย่างในตัวคุณมากเลยนะครับ
<laughs> น่าจะแววมากแต่ว่าอีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งเรื่องของการ เรื่องของเพลงนี้
ครับผม
นั่นคือเวลาอัดก็คือจะอัดทีเดียว
ใช่เป็น long take
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ take ที่เราต้องการจาก take ก่อนหรือว่า
ครับ
ครับผม
take เมื่อกี้เนี้ยได้
ครับ ไม่เอามาต่อกันได้ไม่ได้
มาปะกันได้ คืออารมณ์จะไม่ได้ไม่ต่อเนื่องกันต้องเอา take ที่เราเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มร้อง
ครับ
ครับ
จนจบเนี่ยใน take เดียวกันเพื่อให้อารมณ์มันมีความต่อเนื่องกันเกิดขึ้น
ครับผมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเพลงต่อๆไปของน้องกัน
ครับ
นะครับคือด้วยเพลงนี้เนี่ยมัน long take แล้ว
ครับ
เพลงต่อๆไปเราคาดว่าเราจะทำแบบอย่างเงี้ย ไปทุกๆเพลงไหม
ผมว่ามันมีส่วนที่ดีนะครับในเรื่องของการที่เราต้องพยายามโฮเพลงนี้ให้ได้แบบตั้งแต่ต้นจนจบให้ได้เอาอยู่แล้วก็
ครับผม
ครับ
มันจะเป็น mood and tone ที่เป็นอารมณ์เดียวกัน
ครับ
ก็คือไปในทิศทางเดียวกันไม่แบบว่าแบ่งแยกว่าท่อนนี้เป็นอารมณ์นี้ท่อนนี้เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
ครับ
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 ก็คือว่าผมคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่แบบผมเชื่อว่าฝรั่งก็ใช้เทคนิคนี้กันในการอัดนะครับผมไม่มีการแบบว่า
ผม ใช่ ครับผม
มีการ edit ท่อนนี้มาท่อนนี้นะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
ใช่ก็คือว่าคืออย่างน้อยๆแบบถ้าเกิดว่าเราทำทีเดียวไปยาวเนี่ยอย่างน้อยเราคือเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ยเราก็สามารถใช้ feel นี้ได้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องเป็นการสร้างความมั่นใจในการฝึกร้องเพลงของ
ครับ
ครับ
เราตั้งแต่แรกไปด้วยนะครับ
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วศิลปินทุกคนควรจะอัดอย่างนี้
ครับ
จริงๆควรจะอ่านอย่างนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่ภาคน้อยคนนักนะครับที่จะสามารถทำได้ต้องเป็นคนที่เก่งจริงๆมีความสามารถจริงๆเขาถึงจะทำได้และผู้ชายคนนั้นคือกัน นภัทรนั่นเองครับ
รักใคร
รักใคร
เกลียดใคร
มาไหนๆก็มาแล้วครับกันครับเดี๋ยว
เขามาแล้วเขามาแล้วไม่ใช่ไหนๆก็มาเขามา
ถามนี่ถามนี่เอามาเล่นเหรอครับ
เราจะเล่นน้องจะเล่น
เอามาเล่นเหรอครับ
เอามาติ
อุ้ยเล่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
โอ้
เอางี้ดีกว่าครับกันครับเดี๋ยวให้กันเนี่ยฝากผลงานก่อนดีกว่าครับ
คุณเนี่ย
มาพี่ถือให้
สำหรับใครที่อยากจะติดตามดาวน์โหลดนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันเนี่ยสามารถทำได้ไงบ้างครับ
ครับ ก็สามารถโหลดเพลงของกันนะครับผมเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับได้ที่ดอกจัน123รหัส2310นะครับ
ครับ
ได้ทาง KKBOX หรือว่า iTunes ก็ได้
ครับ
ครับผมนะฮะ
นะครับผมแล้วก็ MV on แล้ว
ครับผม
เอาเหรออ๋อเรียบร้อย
นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมนางเอกน่ารักมากดูยัง
ครับผม ยังไม่
คือช่วงนี้คือจอตาผม
YouTube youtube.com นะครับผม
ครับ
/gmm gmm grammy official นะครับ
ครับ
ครับผม
Official GMM นั่นเองนะฮะ
ได้ครับพี่กันครับ
ดูหรือยังดูหรือยัง สรุป
ไม่สบายอ่ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตายแล้ว
พี่กันครับต่อให้ผมไม่ได้ดูวันนี้แต่วันไหนก็แล้วแต่ต่อจากนี้ไปอ่ะผมจะดูทุกวันผมจะดูจนยอดวิวของพี่ขึ้นเป็นล้านเป็น10 ล้านเลยนะครับ
ตน
รักใคร รักใคร โอเคครับ
พฤติกรรมตนคล้ายๆกับคนที่ออกหน้าหนึ่งตอนนี้นะ คืออะไรรู้ไหมคนที่แบบเป็นผู้ชายแล้วต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วแต่งตัวเป็นกระเทยไปรับเกณฑ์ทหารอ่ะ คือไม่ยอมรับความจริงอ่ะ
ครับ
<laughs> อย่าลืมไปฟังเพลงน้องเขาด้วย
อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ชื่อเพลงว่า
ครับ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้คือเท่าที่รู้ว่าผมรักกันครับ ปัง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 
ผมว่า
ปังปัง
เพ้อเจ้อมากเลยครับ
เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดอยากจะดาวน์โหลดดอกจัน1 3 2 3 1 0 นะฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับผม
ก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับ YouTube อะไรก็ไปดูกันได้เลย
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณน้องกันมากนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณ
มากครับ
ผมขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
แฟนคลับด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ น่ารักมาก